ค่ะนี่ก็จะเป็นวิธี แกะมะขามแช่อิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นการแกะสดนะคะ โดยที่เราไม่ได้แช่น้ำร้อน แต่ถ้าโดยปกติเราจะล้างก่อนนะคะ เพื่อให้ไอ เศษที่มันอยู่ในฝักมะขามเนี่ยค่ะ เพราะเวลาเราแกะไปถ้าเราไม่ได้ล้างอ่ะ มันก็จะไปติด ผิวของมะขามที่มันแกะออกไปนะคะ แต่อันนี้เนื่องจากว่ารีบนะคะ ก็จะแกะให้ดูก่อน วิธีการแกะนะคะ มันก็จะมีเส้นใยของมันอยู่ประมาณ 4ฝั่งนะคะ เราก็จะแกะหัวมันก่อน เราก็ดึงเส้นใยออก เราก็จะใช้มีดปลายแหลมนะคะ มีดปลายแหลมเล็กๆประมาณนี้แหละค่ะ มันก็จะทำให้มะขามที่เราแกะ ได้รูปที่สวยงามโดยที่ไม่มีรอย เราก็จะแกะเส้นใยมันออก มันก็จะแกะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการแกะมะขามสด ก่อนที่เราจะนำไปแช่อิ่ม พอแกะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่น้ำปูนนะคะ น้ำปูนเราก็จะแช่ ผสมกับน้ำเปล่า เราก็ให้น้ำปูนใส นะคะ เพื่อ เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ ให้มะขามอยู่ตัวนะคะ ให้มะขามแข็งตัวเวลาเราไปแช่อิ่ม พอแกะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่น้ำปูนนะคะ น้ำปูนเราก็จะ อันนี้ก็จะเป็นมะขามแก่พอดีนะคะ ถ้าเป็นมะขามที่ห่ามหรือแก่มาก พอเราแช่อิ่มลงไปนะคะ มะขามเนื้อมันจะเละไม่สามารถที่จะนำออกตลาดได้ เราก็จะต้องใช้มะขามที่มันเริ่มจะเข้า ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็จะเป็นมะขามที่กำลังเริ่มเข้าวัยสาวนะคะ มันก็จะเต็มที่ ถ้าหากว่าโตเต็มที่ลูกฝักใหญ่ๆก็สูงสุดประมาณ9ลูกก็จะได้1กิโลนะคะ แต่ถ้าลูกเล็กๆก็จะอยู่ประมาณ14ลูกต่อกิโลหนึ่ง
พร้อมปลูกเหรอคะ ก็มีหลายอย่างค่ะ ดิน
อันนี้
ปุ๋ยคอก
เป็นตูดมันก็
ก็
ถ้ามะขามมันมีข้อนะคะเราก็จะแกะจากตูดมัน
ใช่ค่ะ แล้วก็แกลบดำค่ะก็ 11 ส่วน 1
เห็นไหมคะ พอเราไม่ได้ล้างมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
มีอะไรนะ
แต่ถ้าเราล้างเสร็จฝุ่นที่มันติดอยู่ในฝักมะขามมันก็จะออก พอเราแกะไปมะขามเราก็จะเป็นเนื้อสีขาวโดยที่ไม่มีฝุ่นเกาะ
หกอย่างเจ็ดอย่างค่ะก็พอดอหนึ่ง
เราก็ใช้ปลายมะขามนะคะแซะเข้าไป
ใช่ค่ะ ใส่เพื่อกัน รากเน่าอะไร
เมื่อแกะเสร็จก่อนที่เราจะนำไปแช่น้ำปูนนะคะ เราก็ดูความเรียบร้อย ก็ดึง ใยมะขามออกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อ เวลาเราแช่น้ำปูนไปมันจะได้ไม่มีใยมะขามติดอยู่ค่ะ นี่ถือว่าแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะลงน้ำปูน แช่น้ำปูนอยู่1คืนนะคะ แช่น้ำปูนเสร็จก็จะเป็นน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ1คืน พอแช่น้ำเกลือ1คืนเสร็จ เช้ามาก็จะเป็นน้ำเชื่อมอยู่2คืน น้ำเชื่อมแรกก็จะเป็น ถ้าเอามะขาม1กิโล ก็จะเป็นน้ำตาลอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลอยู่ครึ่งกิโล แล้วก็จะแช่ไว้2คืนนะคะสำหรับน้ำเชื่อม แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำเชื่อมครั้งที่2ก็จะอยู่2คืนก็สามารถออกตลาดได้ แต่ถ้าอยากได้แบบอมเปรี้ยวอมหวานก็จะเป็นน้ำเชื่อมน้ำแรก2คืนแรก แต่ถ้าเป็นน้ำคืนที่3คืนที่4ก็จะหวานพอดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำมะขามแช่อิ่มเสร็จแล้วค่ะ
ครับโอเคครับ